สวัสดีครับโอ้โห,หน่าโศมาก <g ül> เลิศคิดถึงครับ เอ้ยไม่ใช่มันต้องดูตรงนี้นี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคุณแบงค์คุณเฟอร์กี้พี่ฟุกสวัสดีนะครับสวัสดีพี่แม็กด้วยอ,อูม,มาไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงครับผมมาพูดคุยนะครับ ใช่ครับผมยาวแล้วคือเหมือนกับตัดไปแล้วทีหนึ่งก่อนจะล็อกดาวน์แล้วก็กลับมายาวอีกแล้วครับนี่ผมเป็ดแหละเดี๋แม่แม่ในทวิตจะรู้อย่างนะา สวัสดีสวัสดีครับเอจ้า 深。Mm. ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับมาหาแวบๆบบบนะครับเดี๋ยวก็ไปแล้วเข้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับมาชิวๆให้ฟังสักหน่อยคันหน้าคันตาผมยาวนะฮะ แสวผมยุ่งนะฮะเพราะว่าอยู่ห้องนะไม่ได้เสจผมออกงานนะฮะผมก็อันนี้ถือว่าดีสุดเท่าที่อยู่ห้องมาแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนคนผมอยากโศกนะมันก็เลยกะกระเซื้อกระเสิงซะหน่อยอ่าเพลงอะไรดี อยากฟังเพลงอะไรครับมาสักเพลงสองเพลงเดี๋ยวก็ไปละอย่านะผมหาเพลงให้นะอ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีไหมครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมผมบอกเลยว่าเราจะได้มาเจอกันในอ่าเวอร์ชันบาส,สตีมเกมแล้วนะครับผมตั้งใจมากครับผมอืมบอกเลยว่าเตรียมไว้สักเกมสองเกมแล้วะนะที่ให้ให้ทุกคนได้มานั่งนั่งดูนั่งดูสนุกสนานแน่นอน,นะครับผมอ่า Thank mm -hmm. you. พาให้เธอมาเจอฉันลมไอ้ลมเจ้านั้นก็พาผ่านเธอไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนจะาลมเอ้เจ้า subscribe sai kênh Ghiền Mì Gõ Để không đã lỡ những video hấp dẫn sinh phòng sai คเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้งก็เพลงนี้นะครับ มีคนขอมานานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ร้องยังร้องไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ก็พอดีนะเป็นเพลงที่พอมากวันนี้ก็จะแบบแบบเวียนๆนะครับผมผมยาวไปถึงกรุงเทพเลยใช่ครับเนี่ยผมคันเนี่ยมันคือมันตีจมูกผม,มเวลาร้องเพลงมันแบบอินเนอร์มันไม่ได้เวลาแบบไม่ใส่อินเนอร์แล้วมันไม่ได้ ก็โอ้คิดถึงทุกคนมากเลยไม่รู้พูดอะไรไม่ไม่ออกเลยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับหนูขอบ้างโอ้ดูอยู่เกาหลีก็ลักษาณนรักษาตัวนะครับตอนนี้ก็หลายเรื่องแต่ว่าถ้าสถานการณ์ดีเราก็จะได้เจอกันนะครับผม ขาดอีกแล้วทัดหูได้ไหมเออทัดหูได้ดีกว่าโ้หทัดหู ต้องทันหัวมีอันแบบคันมาก And come on, follow one now She do let her เพิ่งผ่านวันเกิดของคุณดุลมานะครับผมแฮปปี้เบิร์เดย์แฮปปีนเบิร์เดย์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งออกสื่อนะครับผมเอ <c oughs> คิดถึงทุกคนเลย ได้ไหมครับคือผมอะเล่นเกมใช่ไหมฮะแล้วผมแบบเป็นล็อกสตาร์เน่ยผมต้องแบบไปร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้คนนั้นคนนี้ฟังแล้วก็แบบคือเล่นเล่นกีตาร์จนแบบเนื้อแบบกระจุยไปเลยอะ <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนก็จะได้ดูล็อกสตาร์ในเกมนะฮะสนุกดีฮะ อขอเพลงเศร้าเหรอฮะโอ้ช่วงช่วงนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเศร้าพอแล้วนะฮะ <c oughs> เพลงให้เราฟังหรอคะคืนจังครับผมเราเพลงให้ทุกคนฟังนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะแว็บมาหาให้หายคิดถึงต้องมีเพลงปิดปิดท้ายไหมเนี่ยฮะเพลงอะไรดี อ่าผมรู้ละเพลงนี้เดียวยก่อนไปนะครับผมเพราะว่าจะไปเป็นล็อกสตาร์แล้วก็เพลงนี้สรงท้ายนะครับฝันดีทุกคนยังร้องไม่ค่อยเป็นนะฮะช่วงนี้ฟังเพลงเยอะมากแต่ยังร้องไม่ค่อยเป็นแต่อยากเล่น ไปเก่อนแค่มีความรักอย่างนา่นวาเราสองคนป็นก,ก่อนเแค่มีความฝันอยู่กลางระหว่างเราสองคนแช่ฉันวันนี้เห็นแมกมอรลายเข้ามาปกคลุมหัวใจ เธอกำลังจะไปก็ไปก่อนนะนี่ก่อนบนทางที่เคยบอกกับฉันมันเป็นทางของฉันและเธอตั้งใจอาจจะมีวีแล้วหรือฉันเป็นคนทำให้มันจบไปเป็นไม่ถ้อาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ทำ

าอาจจะไม่มีแล้วหรือฉันเป็นคนทำให้มันกลับกลายเป็นไม่ถ้าอาจจะเป็นเพราะฉันเองที่เจอเมื่อไรให้ใจเธอเป็นปลาดแต่ฉันไม่รู้ตัวฉันไม่รู้จักรักที่ไปรักใครคนนั้นฉันไม่คิดว่าจะเป็นคนที่ ทำร้ายฉันอาจเป็นเพราะฉันเองดีไม่พอเธ่าไรไม่รอเพื่ชายคนนี้ไม่รอเพื่อชายคนนี้ยั <Yeah. S 1> ไปนะครับทุกคนเจอก,กันมาให้ใหายคิดถึงเฉยไว้เจอกันในสตรีมนะบบ๊ายาย ฮะพี่แกงมาเหรอฮะไหนอ่ะพี่แกงว่าไงพี่แกงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้โหผมยาวมากเลยครับเห็นใกล้ชิดจะไม่รู้จะจทจ่ไปรักใครขนาดเอาเป็นว่าผมไปแล้วนะครับ ก็น่าจะต้องไปแล้วนะครับโอ้ยมีพี่เจ้าโอมาด้วยครับพี่เจ้าโอสวัสดีครับคิดถึงพี่ๆนะครับร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงอ๋อนี่ไงเจอละร้องให้ร้องให้ฟังหนึ่งเพลงนี่ไงผมร้องแล้ะครพี่แกงดิสโก้ดิสโก,สโก้ยังยังไม่ถึงดิสโก้เลยอะพี่ไหนๆก็ อีกสัเพลงแล้วกันเพลงอะไรดีช่วยกันเลือกสิอ่ะเพลงนี้แล้วกันช่วงนี้มันบ่อยเหลือเกินเป็นเพลงที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับผม i should read by ไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปแต่ฉันก็รู้ดีว่าขั้นตอน fund planning ma ดีว่าข้างงเธอนั้นมีเขาใช่ไหมและคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ่มฉันก็ดีใจแต่ตรงนี้ฉันไม่มีใครฉันไม่มี Fun, Bye-bye.